ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สัญญากันเอาไว้นะครับว่าจะมาชี้แจงแถลงไข ว่าเกจินครสวรรค์ที่จะโด่งดังขึ้นมาสององค์ที่ผมคาดเดาไว้นอกจากหลวงพ่อจ้อย ก็มีหลวงพ่อฮวดนี่แหละครับ และที่สำคัญทั้งสององค์ก็เป็นลูกศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน ก็คือเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ กระบวนเกจิจังหวัดนครสวรรค์ก็ต้องยกให้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ละครับ มีดหมอท่านก็เป็นนัมเบอร์วันของประเทศอยู่แล้ว องค์ถัดมาที่ชื่อเสียงโด่งดังตามมานะครับ ก็คือหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ไม่ต้องถามว่ามีดหมอท่านราคากี่หมื่น ก็น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมอยู่ไม่เยอะครับ ส่วนลูกศิษย์องค์สำคัญที่ขณะปัจจุบันนี้ชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ท่านก็มีมีดหมอเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาถึงหลวงพ่อฮวดวัดหัวถนนใต้ วัดท่านอยู่ที่อำเภอท่าตะโกนะครับ ส่วนองค์ที่ผมทำคลิปไปครั้งที่แล้วก็คือหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร ซึ่งผมคาดหวังว่าในอนาคตทั้งหลวงพ่อฮวด และหลวงพ่อจ้อยเนี่ยแหละครับที่จะโด่งดังคู่กัน ผมไปซุ่มดูอยู่ในชมรมพระเครื่องศิษย์หลวงพ่อฮวด มีการพูดถึงรูปหล่อที่สร้างตอนปีพ.ศ. 2533 นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะที่เห็นนี่ก็คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็ตามรูปครับ ปรากฏว่าพวกพี่ๆในกลุ่มมีการแซวกันว่าคิดถึงรูปหล่อปี 26 รูปหล่อปี 26 นี่มีอยู่ทั้งหมด 4 เนื้อนะครับ เท่าที่ผมทราบ แล้วก็ไล่ดูข้อมูลในกลุ่ม มีตั้งแต่เนื้อทองฝาบาท เนื้อนวะ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำ ทำออกมาได้สวยเชียวครับ ด้านหลังนี่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ ผมได้ยินดังนี้แล้วผมก็รีบวิ่งกลับไปที่เว็บจีพระ เห็นเขาเคาะประมูลอยู่ 2 องค์นี่แค่ 400 บาทเท่านั้นเองนะครับ พระหลวงพ่อฮวดเก่าแก่ อายุ 40 ปีพอดีเลย เพราะว่าปีนี้คือปี 66 มาพร้อมเลี่ยมครับผม องค์ที่เป็นเนื้อทองฝาบาทจะสวยกว่าองค์นวะ เพราะว่าองค์เนื้อนวะมีตำหนิที่จมูกอยู่หน่อยนึงนะครับ ผมก็เพิ่งปิดมานะครับ จากชมรมพระของหลวงพ่อจ้อยเหมือนกัน เป็นกลิ่งปลอดภัยรุ่นแรกครับ สนนราคาก็อยู่ที่ 200 บาทเท่ากัน สร้างเมื่อปี 34 อายุปัจจุบันของวัตถุมงคลก็คือ 32 ปีนะครับ ผมจะขยายให้ทุกท่านดู คราวนี้ไปดูด้านหลังกันบ้าง ขยายอีกครั้งนะครับ ตรงก้นยันอุ เนื่องจากพระยังมาไม่ถึงมือ ผมก็บอกไม่ได้ แต่ที่บอกได้นี่ก็คือราคาของหลวงพ่อฮวดและหลวงพ่อจ้อย พระยังถูกอยู่มาก เพียงแต่ว่าต้องรอดูว่ารุ่นไหนที่มีประสบการณ์เยอะๆ ผมก็คิดว่าอีกสักประมาณ 10 ปีเนี่ยน่าจะเห็นผลแล้วครับว่าราคาจะขึ้นยังไง บางท่านบอก 10 ปีรอไม่ไหวมันนานไป แต่ในความเป็นจริงแล้วอายุของคนเรามันมีแต่เพิ่มขึ้นครับท่านผู้ฟังไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าจะรอไม่ไหว ขอให้อยู่ถึงเท่านั้นก็พอ ผมมีประสบการณ์การเก็บพระมาปีนี้เป็นปีที่ 15 ได้พบว่าหากเก็บถูกหลวงพ่อราคาบางครั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าตัว เป็นอย่างน้อยนะครับ ผมก็ขอทำนายโดยไม่กลัวหน้าแตก ว่าถ้าหากว่ามีเงินแล้วก็มีเวลาศึกษาก็ขอให้เก็บหลวงพ่อฮวด วัดหัวถนนใต้ และหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรไว้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ